สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดัง
บาส เฟม แซงดับเจ้าถิ่น ผงาดแบดอินเดีย คว้าแชมป์ที่ สอง การแข่งขันแบดมินตันรายการไซเอ็ดโมดีอินเดียอินเตอร์เนชั่นแนล สองพันยี่สิบสี่ ระดับเวิลด์ทัวร์ซูเปอร์ สามร้อย ที่ประเทศอินเดียเมื่อวันที่ หนึ่ง ธันวาคม เป็นการแข่งขันรอบชิงชนะเลิศ บาส เดชาพล เฟม สุพิศราเพียวสามพรานคู่ผสมมืออันดับ แปดสิบห้า ของโลก ลงสนามพบราฟคาปิลากับทานิชาคราสโตมืออันดับ หกสิบหก ของโลก จากอินเดียเจ้าถิ่น ผลปรากฏว่าทั้งสองคู่สู้กันสูสีเสมอกัน หนึ่งต่อหนึ่ง เกม ก่อนที่บาสและเฟมจะเค้นฟอร์มเก่งในเกมตัดสินเอาชนะไป สองต่อหนึ่ง เกม สิบแปด ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ด สิบสี่ และ ยี่สิบเอ็ด แปด คว้าแชมป์พร้อมเงินรางวัล เจ็ดพัน เหรียญสหรัฐ หรือราว สองแสนสี่หมื่น บาท สำหรับการคว้าแชมป์รายการนี้ถือเป็นรายการที่ สอง ของบาสเฟม หลังจากคว้าแชมป์แรกรายการ คูมาโมโตะมาสเตอร์เจแปน สองพันยี่สิบสี่ เมื่อกลางเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา โดยทั้งคู่เพิ่งจะจับคู่กันลงเล่นเป็นรายการที่ ห้า เท่านั้น
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากช่องกระแสข่าวดังกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ